ละครชีวิตรัก อีดำตับเป็ด ตอนที่สี่ จากความเดิมตอนที่แล้ว งามตามากินข้าวกับเลอสันที่ร้านอาหาร เธอเจอกับดำพี่สาว ก็หลบหน้าหลบตา เพราะกลัวว่าคนจะรู้ว่าเป็นพี่น้องกัน เมื่อเลอสันกับงามตากลับไปแล้ว ดำก็ทำงานตามปกติ กลับไปหอพัก ห้องเล็กราคาแค่ สองพัน บาท กินมาม่าบ้าง สลับกับอาหารญี่ปุ่นที่เจ้าของร้านให้เอากลับบ้านไปบ้าง เพื่อประหยัดเงิน เช้าวันต่อมา นาราเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้า อยู่ๆก็เป็นลม ดำมาทำงานพิเศษในห้างพอดี เห็นเข้าจึงรีบช่วยเอาไว้ และพาส่งโรงพยาบาล จนนาราฟื้นขึ้นมา ฟื้นแล้วหรือคะ ถ้าอย่างนั้นหนูกลับก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหนู หนูช่วยฉันไว้เหรอจ๊ะ ค่ะ พอดีว่าหนูเห็นคุณเป็นลม ก็เลยพามาโรงพยาบาล แต่หมอบอกว่าแค่เป็นลมจากการอ่อนเพลียเท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ เออ อย่าหาว่าฉันดูถูกเลยนะ ฉันอยากให้ค่าขนมหนูน่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา หนูช่วย เพราะอยากช่วย ไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนหรอกค่ะ หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ หนู หนูชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อดำค่ะ ฉันชอบเธอมากนะ เธอไม่โลภมาก แล้วก็พูดตรงๆซื่อๆดี เข้าท่า ฉันกำลังหาคนมาทำงานเป็นผู้ช่วยอยู่พอดี เธอเรียนจบหรือยังล่ะ ยังค่ะ แต่หนูทำงานได้นะคะ ทำคอมพิวเตอร์ กราฟิก ทำตาราง Excel Word หนูทำได้หมดเลยค่ะ ดี สนใจมาเป็นผู้ช่วยฉันไหมล่ะ สนค่ะ สน งานอะไรหนูก็รับทำหมดเลยค่ะ แล้วเธอพักที่ไหนล่ะจ๊ะ พักที่หอค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็มาพักกับฉัน คุณนาราบอกแล้วชวนดำไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน ดำเห็นว่ามันเป็นการประหยัดค่ากินค่าอยู่จึงยอมตกลง ดำย้ายมาอยู่ที่บ้านของคุณนารา ทำให้งามตาตกใจมาก หาทางกำจัดดำด้วยการบอกคนใช้ทุกคนให้แกล้งดำเท่าที่สามารถแกล้งได้ จำไว้นะ ใช้งานมันให้หนัก ให้มันทำงานอะไรก็ได้ จนทนไม่ไหว หนีออกจากที่นี่ไปเลย ได้ค่ะคุณหนู ขอโทษด้วยนะพี่ดำ ฉันจะให้ใครรู้ไม่ได้ ว่าฉันกับพี่มีแม่เป็นโสเภณี งามตาพึมพำ แล้วสมองก็คิดหาทางไล่พี่สาวออกจากบ้าน นี่แก ซักผ้าให้คุณหนูด้วยนะ เธอสั่ง เสื้อผ้าขาวๆของคุณหนูอ่ะ ห้ามซักเครื่อง ต้องซักมือเท่านั้น อ๋อ แล้วอย่าเอามือแกไปแช่ในน้ำนานนักนะ ทำไมล่ะจ๊ะ ก็ฉันกลัวว่าความดำจากตัวแก มันจะไหลมาใส่เสื้อคุณหนูนะสิ นี่ ผิวคนนะ ไม่ใช่น้ำหมึก มันไม่ไหลไปหรอกนะ แต่ถ้าพี่อยากลองดูว่าผิวฉันกับหมึก อะไรจะทำให้เสื้อคุณหนูเลอะมากกว่ากัน ฉันจะทำให้ดู นี่ อย่านะ แกอย่าทำอะไรเสื้อคุณหนูนะ เสื้อเนี้ยราคาตั้งแพง แกจะมาทำเล่นๆไม่ได้ ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ หน้าที่ซักผ้า ความจริงแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ฉัน ฉันมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคุณนารา ดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณนารามาเห็นเข้า นี่แกขู่ฉันเหรอ ไม่ได้ขู่ แต่คุณนาราไม่ได้สั่งให้ฉันมาเป็นคนใช้ แต่ที่ฉันช่วยเพราะฉันมีน้ำใจ เออ ไม่ต้องก็ได้ ฉันซักเอง แกจะไปทำอะไรก็ทำไป อะไรนักหนานะ ทำไมจะต้องแกล้งกันด้วย ทำเหมือนโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางไหน ดำไม่รู้เลยว่างามตาเป็นคุณหนูของบ้านหลังนี้ เพราะงามตาหลบหน้าหลบตาอยู่ตลอด เธอจำน้องไม่ได้ เพราะน้องสาวสวยขึ้นมาก ยิ่งโตก็ยิ่งสวย ดำทำงานเป็นผู้ช่วยของนารา แต่มีงานพิเศษจากงามตามากมายโดยที่นาราไม่เคยรู้ ดำ วันเนี้ยเพื่อนฉันจะมากินอาหารที่บ้าน เธอทำงานเลี้ยงให้ด้วยนะ เอาให้ดี เอาให้สวย อย่าให้ฉันขายหน้า ได้ค่ะ มากันกี่คนคะคุณงาม ก็หลายคนพอสมควรล่ะ แต่ว่าออกเงินไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอคุณแม่แล้วจะรีบเอามาให้ งามตาบอกแค่นั้น แล้วให้ดำออกเงินไปก่อน แต่ไม่ยอมเอาเงินมาให้เสียที ดำจึงต้องทั้งซื้อเอง ทำเอง หมดเงินไปเกือบหนึ่งหมื่นบาท เมื่องานเลี้ยงเริ่มขึ้น เพื่อนๆของงามตาเข้ามากันหลายคน ทุกคนชื่นชมในความสวยของเธอ ลังสรรค์กับเลอสันก็มางานนี้ด้วย หญิงสาวต้องการให้ดำอับอายจนไม่กล้าอยู่ในงาน จึงให้ออกมาเสิร์ฟอาหาร ดำ มาได้ไงน่ะ ที่บอกว่าจะมาทำงานพิเศษมาที่นี่เหรอ ใช่ค่ะ คุณเจ้านาย ตามสบายเลยนะคะ ใครเหรอน้องงาม เลอสันหันมามองดำด้วยสายตาเย็นชา คนใช้นะคะ คนใช้ คุณแม่สงสารก็เลยพามา ทุกคนหันมามองดำแล้วก็หัวเราะ ดำโกรธจนชินเสียแล้ว ทุกวันนี้คนมองกันแค่เฉพาะภายนอก คนสวยไม่ว่าจะอย่างไร คนก็มองว่าดีไว้ก่อน ส่วนคนขี้เหร่อย่างเธอ ทำดีแค่ไหนคนก็มองว่าผิด รังสรรค์มองดำอย่างสงสารแล้วตวาด พวกเธอหยุดหัวเราะได้แล้วนะ ดำแล้วไง คนเราจะให้มีผิวสีเหมือนกันทุกคนหรือไง ถึงดำเขาจะผิวเข้มกว่า แต่ฉันมองยังไงดำก็สวยกว่าพวกเธอ เฮ้ย รังสรรค์นี่มันวันเกิดงามนะ นายอย่าทำให้หมดสนุกสิ นี่พี่เลอสัน พี่จะรักจะหลงงามตาก็ได้นะ แต่ควรจะดูหน่อยว่าสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เจ้านาย ฉันทนได้ เธอทนได้แต่ฉันทนไม่ได้ ไปดำ กลับ ไม่ต้องมาทำละ แต่ว่า มาเถอะน่า รังสรรค์พาหญิงสาวมาที่ร้านอาหาร แล้วสั่งอาหารมาให้เธอกินหลายอย่าง เขาถอนหายใจเมื่อเห็นหน้าดำ ทำไมต้องไปยอมเขาขนาดนั้น ไปอยู่บ้านเขาทำไม ฉันอยากประหยัดค่าเช่าหอพักก็เลยมาอยู่ที่นี่ แต่มันไม่ต่างจากคนใช้ชัดๆ งามตานี่ยังไง หน้าตาก็สวย ทำไมใจร้ายแบบนี้ เขาคงอยากจะให้ฉันออกไปจากบ้านมั้งคะ ทำไม ทำไมเขาจะต้องอยากให้เธอกลับ ฉันเพิ่งนึกได้ว่าเขาชื่องามตา แล้วก็มีแม่ชื่อนารา เขาน่าจะเป็นน้องสาวฉัน ฮะ น้องสาวเหรอ ทำไมต่างกันมากเลย คนละพ่อนะคะ เขาทำบุญมาดี ฉันเกิดมามีกรรม ก็เลยเป็นแบบนี้ ใครบอก เธอน่ะสวยนะดำ แล้วก็มีความสามารถ ฉันเองก็ยังชอบเธอเลย อะไรนะคะ ชอบฉัน หมายถึงชอบนิสัยใจคอน่ะ จะทำหน้าตกใจแบบนั้นสิ ก็แล้วไปค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันกลับก่อนนะคะ ฉันไม่อยากมีปัญหามากไปกว่านี้ อืม พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำงานล่ะ ขอลาได้ไหมคะ ฉันจะกลับไปเยี่ยมป้า ป้าไม่สบาย ที่ฉันทำงานหนักแบบนี้ไม่ได้จะเอาไปทำศัลยกรรมหรอก ฉันจะเอาไปให้ป้า เฮ้ย ทำไมไม่บอกฉันจะให้ยืม ไม่เอาไม่เอา ฉันไม่ชอบขอยืมเงินใคร ไปแล้วนะ เจ้านาย หญิงสาวบอกแล้วเดินออกไป รังสรรค์มองแล้วยิ้ม ถึงใครจะบอกว่าเธอไม่สวย แต่เขาก็ยังเห็นว่าดำสวยมากกว่าใครอยู่ดี จบไปแล้วนะคะสำหรับอีดำตับเป็ดตอนที่สี่ค่ะ หวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยดำเนาะสำหรับน้องๆที่ขอว่าให้ดำไปทำศัลยกรรมจนขาวนะคะ พี่ตั๊กอยากจะบอกว่าอย่ามองคนที่ภายนอกนะคะ ถ้าเกิดให้ดำขาวนะคะ แล้วจะแตกต่างจากคนอื่นยังไงจริงไหม คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ